สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ dontink react สำหรับวันนี้นะครับเรายังอยู่กับวงอันดับหนึ่งของผมนะผม พอดีว่าวงนี้เนี่ยเขาปล่อย M V ออกมาสองเพลงนะ ก็เลยจัดสักหน่อยนะ แน่นอนผมวันนี้เราอยู่กับวง ITZY วันนี้ผมก็จะมา react สองคลิปแล้วกันนะครับ เป็น เอ็ม วี เพลง SWIPE นะ แล้วก็อีกคลิปหนึงเนี่ยจะเป็น Performance จากช่อง Studio Choom นะครับผม ก็ไปกันเลย ก่อนจะรับชมนะผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ก็เริ่มมาด้วย M V เพลง SWIPE แล้วกันนะครับผม แปะเปิดด้วย เยจี นะ อ๋อเป็นแบบสแกน คิว อาร์ code เข้าไปอ่ะ โอ้ยูจิน โอ้ยูนา comeback รอบนี้คือแบบสุดจัดนะยูนาโคตร fierce อะ
어째 네 말투가 뭐가 어때 뭐 네가 좋아하는 스타일이 일도 I don't understand.
โอ้ยเชยโย
Ring ring 어디서 뭐하니 baby. 핑핑 펼쳐지는 smackdown. So baby no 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 don't call me no more. You make me crazy 멈춰 right there.
เป็นแบบ TikTok อ่ะ
Sorry next.
โคกับ TikTok ป่ะเนี่ย สปอนเข้า
미안한데 next.
โอ้เฮ้ย
Sorry but next. 물론 난 내 앞자리 Baby hurry
มัน เท่อยู่นะเพลงนี้
거 절해 cherry picking Cherry picking 날 바꾸려 my honey. Yeah to the next. Sorry next.
เอ้ยเจ๋งอยู่นะ
넌 해 도 되고 나는 안 되는 게 뭐가 그렇게 많아. 네가 없으면 안 될 거란 참신한 그 착각.
โอ้
온종일 진동에 날 흔들려는 vibe.
มังเน่ on top
제발 stop it please don't kill my vibe. 내 단짝 친구가 뭐가 어때 뭐 걔가 원래 표정이 좀 차가운 걸 어떡해. Ring ring
<laughs> โอ้มีเล่นซีนนี้ด้วย
baby 틱틱 지원한 네 메시지 부재중일 테니 please give a back. Oh baby no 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 don't call me no more.
เยจี number one
I don't need it 잠시 널 꺼둘게. You make me crazy 멈춰 right there.
โอ้โห
Sorry next.
เนี่ยยูนาแบบ
미안한데 next.
โตเป็นสาวแล้วเหรอ จริงๆเป็นสาวมานานแล้วนะยูนา
물론 난 내 앞자리 Baby hurry 거절해 cherry
เนี่ยชาลยองแบบออร่าเซ็กซี่ปะ
날 바꾸려 my honey.
สายตาท่าทางนี่คือแบบนะ
Swipe. Swipe.
เน็ตเน็ตค้าง
Go away. 곁에서 끝으로 신속히 안에서 밖으로 철저히 물러서 제대 로
เพลงมันเท่อยู่นะเพลงนี้
Get out of my phone baby.
อือหือตัดต่อยับยับ
Sorry next. Swipe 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 swipe. 미안한데 next. Swipe
เพลงมันไม่ได้ถึงกับแบบพีคมากอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่ามันแบบ
Sorry but next.
บีทมันเท่ว่ะ
너의 자리. Baby sit down. 여기까지 우리 사이. Flush it down. 날 바꾸려 honey. Swipe swipe swipe. Yeah to the next.
โอ้ริวจินคนเท่แทบไม่ได้โฟกัสเมนแล้วจริง <laughs> เยจี ต่อไปเป็นของช่อง Studio Choom นะผม เป็น Dance นะ เพลง Loco นะครับ ตอนนี้ผมแบบเริ่มชอบแล้วนะ หลังจากที่ตอนแรกฟังรู้สึกว่า <laughs> ท่อนฮุกไม่ค่อยโอเคนะ แต่ว่ามาแหละ ไปกันเลยดีกว่า
Let go.
เยจี สายตายังคิวเหมือนเดิม
미친단 말이 이해가 안 될까? Oh gosh, 이건
เริ่มอิน เริ่มอิน
똑같아.
ดีเพลงนี้ดี
없는 방 안에 사방이
โอ้ยูนาคือแบบนะ
굳이 쉽게 말하자면
โอ้เพลงนี้มันของจริงแล้ววะยูนาว้าวนี่ท่อนนี้โคตรชอบเลย
주위 맴돌지
เยจี
여전히 손으로 불 꺼진 내 시스템 Want you so bad.
โอ้โหแชยอง
갖고 싶어졌어. 이제 이미 난
คิว
끝까지 가볼래. 넌 날 반쯤 미치게 만들어.
เอ้ย
Got me like cray, cray, crazy love. 대체 네가 뭔데 미쳤나 기분이 up and down. You got me like
โอ้ยเลียมัดสองข้างอ่ะ
나도 내가 out of control.
ทวินเทล
I'm getting loco, loco.
โอ้โหดูดิโอ้
I'm getting loco,
ยูนา
내게 대체 넌 뭘 원해? 미친 이 맘은 다 갖다 퍼줘도 I'm okay. 하루는 천국을 갔다 왔다 가도 나라 끝까지 날 밀어버려.
แชรยองก็เกินไป
So, so, so dangerous.
อืมท่อนนี้ก็ท่อนพีคของลีอานะ
널 믿을 수밖에 없게 해줘. Oh, I 찾은 kitty.
นี่เขาชอบเลย
네 옆자리를 넘보지. Freak 따윈 잊었어. 끝까지 가볼래. 넌 날 반쯤 미치게 만들어.
เอ้ย
You got me like cray, cray, crazy love. 대체 네가 뭔데 미쳤나 기분이 up and down. You got me like cray, cray, crazy love. 나도 내가 out of control.
แหมไม่มีน้ำจะได้ <laughs> นี่บีทท่อนนี้ผมก็ชอบนะ มันแบบ มันแปลกๆนิดนึงแต่ว่ามันใช้ได้ เนี่ยแล้วยูจีนต้องทรงนี้จริงนะ แบบโหคิวๆเลย ผมยาวสีดำนี่ ธรรมดา โอ้ โอ้เยจี น่าจะตายประมาณสิบกว่ารอบได้ละ ดูดิ ดู chaeryeong โอ้โห โอ้ ขยับแค่แบบนิดเดียวอะเซ็กซี่แล้วอะ chaeryeong อืม อันนี้ผมยังมองว่าแปลกอยู่ดีนะ ถ้าสวมมงเพลงนี้ ก็จบกันแล้วนะผมสำหรับ reaction M V เพลง SWIPE นะครับ แล้วก็คลิปเต้นนะจากช่อง Studio Choom เพลง LOCO ของวง ITZY สำหรับเพลง SWIPE นะครับก็ แบบไม่ได้ว้าวขนาดนั้นนะ แต่ว่า beat มันเท่นะผมว่า ฟังแล้วแบบว่า มันตึบๆอยู่นะ ส่วนคลิป performance ของช่อง Studio Choom เนี่ยก็ผมเพิ่งได้ดูแบบคลิปเต้นเต็มๆเป็นคลิปแรกนะโหแบบ ของจริงจริงทุกคนอะ damage แรงกันจัดเลยนะ โดยเฉพาะยูนานะผมว่าเพลงนี้แบบมาจริงนะยูนาแบบ top เลย top tier เลย สำหรับใครที่ยังไม่ได้รับชมอ่า reaction ของผมนะเพลง LOCO นะก็ฝากด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้กันนะครับ ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม อันยอง